พี่น้องกินข้าวนำกันแซ่บๆมื้อนี้ ป่นปลาเรียบร้อย ป่นปลาเรียบร้อยแล้วผักลวก ต้มยำปลากระป๋องใส่ผักอีตู
มาพี่น้อง
มาพี่น้องกินนำกันแซ่บๆอันนี้แตงไทยคลุก คลุกน้ำตาล
คลุกน้ำตาล
เคยกินบ่พี่น้อง มาเบิ่งเด้อ
ทำหวานแบบง่ายๆ
ของหวานง่ายๆ
กินให้รู้นะคะพี่น้อง มาพี่น้อง หิว หิวทุกวันเลย <laughs> พอมาถึงก็ต้องมาบ้าง น้ำพริก
ได้เข้ามาเบิ่งกดไลค์กดแชร์นะเด้อพี่น้อง กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้เห็นคลิปใหม่ๆลงก่อนหมู่เด้อพี่น้องสนับสนุน ช่องน้อยๆเป็นกำลังแรงใจให้ ให้เข้ามาเบิ่งก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงทุกคนทุกคนเด้อ ร่ำร่ำรวยๆทุกคนเลยเด้อพี่น้อง แซ่บหลายแซ่บหลาย
แกงปลากระป๋อง แกงปลากระป๋อง
แกงปลากระป๋องแบบอีสานอีสานใช้ผักอีตู หอมแซ่บเสียบสดพอให้มันลองคอพี่น้อง อ่ะเข้ามาเบิ่ง กินนำกันแซ่บๆมาเม่นมาแชร์
อืม
มาคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะครับ
อยู่ทุกวัน <laughs> ทำกับข้าวทุกวันอยู่ทุกวัน แซ่บไหมน้อง แซ่บมาก
ไปแล้วครับพี่น้องหิวข้าวแห้ง สบายดี
ตากล้องหิวไหม
สบายดีทุกผู้ทุกคนเด้อ บ๊ายบายครับ
อืม สวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของเราสองคนนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายอยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนครับ